สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเล่นฮูล่าฮูปอีกนะคะ ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็วันนี้ special เป็นวันคริสต์มาสพอดีนะคะ ภาษาดัตช์ก็จะเรียกว่า Kerst Kerstdagen Kerstdagen คือ een dag twee dagen ทำไมพูดถึง dagen เพราะว่าที่ฮอลแลนด์นะคะ จัดวันคริสต์มาสสองวันนะคะ คือวันที่ ยี่สิบห้า กับวันที่ ยี่สิบหก เขาก็เลยเรียกว่าวัน Kerstdagen มันจะได้มีเวลาไปฉลองกับหนึ่งครอบครัววันหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งครอบครัววันอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ฮอลแลนด์ เขาถึงเรียกว่า Kerstdagen คือมีสองวันเนาะ แล้วก็เวลาที่เขาอวยพรกันเขาก็จะว่า Prettige Kerstdagen ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะวันนี้กินขนมปัง Suikerbrood ขนมปังใส่น้ำตาลน่ะที่เขาทำช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เขาเรียกว่า Suikerbrood คือน้ำขนมน้ำตาลจริงๆ คือขนมปังแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ข้างใน คือกินไปหลายก้อน กินไปหลายชิ้น ก็ไม่หยุด burn นะคะ ออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ วันไหนก็ออกกำลังกาย enjoy นะคะ จะกินจะดื่มก็ได้นะคะ แอลกอฮอล์ได้ทั้งนั้น แต่การออกกำลังกายนี้เป็นสิ่งที่ must นะคะ คือต้องทำ ดีต่อสุขภาพ ข้อดีก็คือเอ่อดีสำหรับหัวใจระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกายนะคะ เราจะกินอะไรก็ได้ ถ้าเราออกกำลังกายเยอะ มันก็ไม่อ้วนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายพร้อมกับยายดาวนะคะ เทคนิคนะคะ ถ้าเห็นยายดาวทำลุกขึ้นมาเต้นเลยถ้าไม่มีห่วงนะคะ ทำด้วยกันแล้วมันก็จะชินติดเป็นนิสัยยายดาวจะพยายาม ลงคลิปทุกวัน ถ้าเห็นคลิปของยายดาวแล้วให้ทุกคน ให้คนที่ดูคลิปนะคะทำตามนะคะ สมมติว่ายายดาวหมุนแบบนี้ คนที่ไม่มีห่วงก็กระโดดตบหรือว่าเต้นนะคะ เต้นรำ ท้าย วิดีโอนี้ก็จะเอา ดนตรีหนึ่งชั่วโมง มาแปะไว้นะคะ ชาชาชามันๆ แล้วก็ หมอลำนะคะ ชอบสไตล์ไหนก็ เต้นตามเลยค่ะ อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงนะคะ อ่าวิดีโอนี้ก็จบลงแค่นี้ คือเป็นวันที่สี่ ส่งท้ายปีเก่าฮูลาฮูปแล้วก็คริสต์มาสพร้อมกันเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ Enjoy the holiday นะคะ สวัสดีค่ะ